จู่ๆก็ได้ยินเสียงเบาลงไป เริ่มฟังเสียงไม่ชัด หรือบางครั้งมีเสียงรบกวนในหู เช่น เสียงก้อง เสียงลม เสียงดังตุบๆ ตามจังหวะชีพจร รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอุดกั้นอยู่บริเวณรูหู อาจเกิดขึ้นกับหูข้างเดียว หรือทั้งสองข้างก็ได้ นั่นคืออาการหูอื้อนั่นเอง ส่วนใหญ่อาการหูอื้อจะเกิดขึ้นโดยฉับพลัน แล้วรู้สึกถึงความผิดปกติด้วยตนเอง แต่ในบางรายที่ค่อยๆเป็น อาจทราบอาการของตนเองจากผู้คนที่อยู่รอบข้าง พบความผิดปกติ เช่น เรียกไม่ได้ยิน หรือเปิดโทรศัพท์ เพลง เสียงดังผิดปกติ เมื่อผู้ป่วยมีอาการหูอื้อแล้วไปพบแพทย์ แพทย์จะทำการตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจน และทำการรักษาที่ต้นเหตุจากสาเหตุที่พบ รับชมต่อได้ที่ Thonburi Hospital Channel